อ่ะเดินดูบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลเป็นอย่างไรบ้างเช้านี้นะฮะ นี่ฮะ YouTube ก็กำลังซื้อกับข้าวกัน เดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ เช้านี้
เก่งมากแล้วกอดคอไปไหนอ่ะ มาทำกับข้าวก่อน
ไปดู คุณสมจิต มาบูจะขายให้
เดี๋ยวพอเย็นๆ พอเย็นๆก็จะมีรถกับข้าวอีก
คุณสุขศรีนะป้าแมวเหมียวนะ
คันหนึ่ง แต่รถตลาดเคลื่อนที่นี่มีสองคันนะคะที่มาจาก
วันนี้มีอะไร
ก็จะมีสองคัน นั่นไง
หน่อไม้ถุงกี่บาทเนี่ย
อ๋อมานา
ครับผม
สแงก็มีเด้อ20 บาทครับ20 บาท20 บาทแกงหน่อไม้มานา
20 บาท
สแงหรือผักสแงนี่ใส่แกงหน่อไม้
เออมาจากบาท
มันละ5 บาทครับ
เออเอา
เจ้าสแงหรือสแง
เออ
นี่หน่อไม้หน่อไม้สด
เออ
หน่อไม้สด
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็ที่ปลาแดกนัว
บอสนั่นดอกผักกระแยงไหมเอาผักกระแยงนะ
ซื้อน้ำมันไปแกงบ่ลุงมานะลุงมานะสิแกงเอง
เออ
โอ้อัน
5 บาท
ผักสะแงงกับผักสะแงะ
ผักสะแงะเป็นแบบไหนผักสะแงะบ้างนะ
เจ้าอีหยังผักสะแงงก็ได้ผักสะแงะก็ได้ แต่ว่าใส่สองอย่างกับแห้งหอมร่วมกัน
เออเอาสองอย่างเอา
จ้านั่นแหละมันหอมเข้ากันดี
เออเอาไปจักบาทพ่อใหญ่ต้อย
ครับ40เป็น50 บาทครับผม
50 บาทเนาะ
ปลาร้าเอาไหมปลาร้านัว ก็ส่งให้นะโดนนะ
แกงหน่อไม้หม้อหนึ่งนะคะ ลุงมานาแกงหน่อไม้
ปลาร้าขวดจักบาท
อันนี้ให้จ่ายนี้ก่อนนะเป็น50พอดีแล้วเนาะ
เออ
เอาปลาร้าถุงละ10 บาท
ขอบคุณนะคะทั้ง 32 ท่าน
ใส่แกงหน่อไม้พอดีเนาะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เอานำไปเป็นขวดอ่ะ
โอ้เป็นขวดละ25
เอาขวดนึงเอาขวดนึง
คุณสวายสวัสดี
ตัวนี้ไม่เอาวะตัวนี้ปลาแดงนัวใส่แกงหน่อไม้10 บาท
ปานินสบายดี
10 บาทบ่
สองถุงละชาว
ต้มแล้วบ่นะ
ชุบอปลาแดกดิบเลย
บอกเอาเอาต้ม
คุณนะคะคุณกุหลาบเรียกคุณพบอรุณ
เอาต้มเนาะ 25 บาท
ข้าวถุงก้อยนะคะวันนี้ยายก็ได้ใส่
สวัสดิ์ยามเช้าค่ะ คุณทุกท่าน มาดามบุตรีสวัสดีค่ะเพื่อนนิก
ยายก็ได้นมด้วยนะ
คุณนิสกุลสวัสดีค่ะ
นมตาทอง
แม่มันล้ำนะครับแม่มันล้ำ25
นิทัศน์
บาท
คุณรุ่งรัตน์นะคะหัวใจพลังบวก
25 25ทอน25แม่บุญล้ำกาฬสินธุ์
อ่า
กาฬสินธุ์แล้วโอ้
คุณพุทธ
ไอ้นี่น่ะห้อยอยู่ข้างบ้านยายน่ะถุงหนึ่งอ่ะไม่เอาไปใช้อ่ะ
คุณนิสกุล คุณปราณิน
มีทั้งหอมมีทั้งขาวปักเป้มีทั้งทุกอย่าง
เจ้าบ่ใส่บ่
บอเอาไปใส่เลยข่อยซื้อมาเมื่อวานเอง
เอามากินใส่ด้วยกันแล้วก็กินด้วยกัน
ไม่มันมีผักเป้มีต้นหอม
เหรียญหาบ่เหรียญหา เดี๋ยว
คุณรุ่งรัตน์
สิบ่ครบเออเอาเหรียญหาไว้ข่อย
มันมีสามอย่างเลย
สวัสดีจ้าเพื่อนนิก
อันนี้เจ้าสหายไข่แก่
ค่อยจะแกงเอง
โอ้แกงเองนั่นแหละทำคอนเทนต์ตัวเองด้วย
เออเอามาก็ได้เจ้าบ่มีก็เหรียญบาทเอา
สวัสดีค่ะคุณปานิ
แม่มี
แล้วเอาอันนี้ไปใส่อะไรหนูจะเอาอันนี้ไปใส่อะไร
เดี๋ยวผมหา
ฮะก็ใส่หน่อไม้นี่แล้ว
ไม่
ดีค่ะคุณมาดามบุตรี
มันไม่เข้ากัน
เอาผักสะแงบรัวใส่ได้เด้อ
ใส่ผักขะแยงอันไหนโอ้ยอันนี้ได้
ค่ะคุณ
อันนี้เจ้าจะไปทำอะไร
มาดามบุตรี
เอาไปแจว
จะใส่ จะใส่แกงหน่อไม้แล้ว
ไม่ได้ อันนี้ผักนี้ อันนี้ไม่ได้นะ
อืม
สวัสดี
อันนี้ใส่ไม่ได้ใส่ได้ผักขะแยงอันขะแยงอย่างเดียว
เออ
ผู้ไทยก็ชอบกินผู้ไทย
อันนี้ห้ามใส่นะ
เอาผู้ใดก็ชอบกินเนาะ
ได้ยินไหม
ใช่ผู้ไทยชอบ
อันนี้ห้ามใส่นะเอาไว้แจว
คุณพี่สะพันธ์
เอาไว้แก้วบ่
เออ อันนี้ห้ามใส่เด็ดขาด ใส่
นี่ครับ
ตามมาเรียก
มันเสียรสชาติเลยนะ มันเสียของเลยนี่ใส่อันนี้ได้อย่าง
ยังเหลือใครทีนี้
เออ
เดียว
โอ
เหลือใคร
โอเคเดี๋ยวค่อยจะพาไปทำ
เค
ไม่คำสายคิดไว้หรอวะ
เดี๋ยวค่อยพาไปทำ
โอเคนี่ครับได้มาแล้วครับทุกคน
โอ้ยเจ้าก็จนเอาไปแล้ว ดึงไปแล้วแต่ค่อยขอแลก
กับข้าวได้มาแล้วเนาะ
565
มานาสตอรี่นะคะนี่ก็ได้หน่อไม้นะคะ
5 2 6 6
ขอดูหน่อย
0 6 3 2 4
นี่ครับ
เขาจะไปแกงเองเลยนะลงทุนน่าดูเลยหน่อไม้มัดหนึ่ง
2 5 6 4 4 ในนามช่องแมวแฟมิลี่นะคะคุณบุตรีสวัสดีค่ะคุณ
อะไรนะ ปลาร้าถุงเอ้ยขวดหนึ่ง
ครับ
โอ้ลงทุนน่าดูเลย
สวัสดีค่ะทุกคน
ครับผม
ราคานึ่งเองไหม
ร่วมห้องค่ะ
ฮะ
มาดามบุตรีแม่
ข้าวนึ่งเองไหม ถ้าข้าวนึ่งเองน่าจะดีนะ
อ๋อเขาไม่กินข้าวเขากินแต่ผักเขากินแต่ตัวนี้
เออจะกินแต่กินเล่นเนาะทำกินเล่น
อืม
ปานินสบายดีค่ะคุณ
นี่ฮะ
คุณกุหลาบ คุณสวัสดิ์
นี่ก็เป็นตลาดนะครับยามเช้านะครับ
ปานินนะคะสวัสดี
ข้าวไหนโอ้นั่งไปอะไรมาคุณ
สวัสดีครับคุณรุ่งรัตน์นะคะคุณลา
อ๋อคุณ
อ่ะ
สวัสดีค่ะคุณปานินสวัสดีนะคะ
อยู่อะไรน่ายายของไม่มองไม่เห็น
เอาแม่ดาวันนี้ผักหวานไม่มีขายบอกวันนี้
อ๋อไม่ได้ขึ้นเขาเก็บผักหวานเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้ขึ้นเขาเลยเนาะ
เพราะว่าวันนี้เห็นบอกว่าจะมีรำก็เลยเตรียมตัวมารำสวดมนต์อยู่
3 โมงค่ะ3 โมงกว่าหนาว
อ๋อ
ค่ะก็เลยไม่ขึ้นไปค่ะ
รออะไร
วันนี้ไม่ได้ขึ้นไปโอ้ของไม่มีเนาะวันนี้ไม่มีของขายเลย
แต่ถ้าขึ้นไปก็บรรยากาศดีดีค่ะ
ขนมหมดยังขนมหอม
คุณเจสน
เดี๋ยวรำ
ทำไมล่ะ
เอ้าก็มันครึ้มมันไม่ร้อน
โอ้มันครึ้มเออใช่
มันขึ้นเขาได้สบาย
ขึ้นเขาได้สบายอากาศไม่ร้อนเนาะ
ค่ะอากาศมันหนาว
รัตนาสวัสดีค่ะ
ครับ
อากาศมันหนาวเดี๋ยวพอรำเสร็จไม่แน่อาจจะขึ้นเขา
คุณลีสวัสดีค่ะ คุณลำเคยสวัสดี
ครับผม โอ้สุดยอดเลย
ไปหาผักหวานแม่ดาปักหมุดขายของ
ค่ะ คุณอะไร
ครับโอ้ไม่ได้นะวันนี้ครึ้มจริงๆครับวันนี้อากาศ ครึ้มมากนะครับ
ครับขอบคุณครับน้องๆยูทูบเบอร์ผู้น่ารักทุกคนนะครับลุงต้อยจะไปขายกกตูมต่อแล้วครับ
ครับ
ลุงต้อยทำหน้าที่ของลุงต้อยเสร็จสมบูรณ์แล้วขาย
ดีนะคะเอากับข้าวมาส่งทุกวันนะคะชาวกกอกก็รอคอยกินกับข้าวกับลุงต้อยนี่แหละค่ะ
เรียบร้อย ไปขาย ต่อ
ลุงต้อยก็จะไปต่อนะครับทุกคน
ขอให้ได้ขายดิบขายดีนะคะเฮงๆรวยๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ดันให้ยายถึง200ไลค์
ครับขอบคุณครับบัตรพรุ่งนี้เจอกัน
แต่บ้านลุงพลเช้านี้เนาะบรรยากาศ
ได้ระบบแม่
นี่
ได้ทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งแม่ให้แม่ถิ่นทำแล้ว ตามกุ้งด้วยแล้วก็ มีต้มน้ำมีอะไร
ร้านป้าคำใสครับผม
อันนี้รอบายสีนะคะอย่างเดียว
เอาเป็นวันนี้มีงานอะไรครับป้าคำใส
โอ้แก้บนให้เขาค่ะ
อ๋อแก้บนให้ FC
เขามาให้แม่ขอ เข้ามาด้วยตัวเองแต่แม่พาขอ
ครับ
ขอให้ได้ขายที่เขาก็ได้ขาย
อ๋อ
จะกลับแล้วบ่
แก้บนให้ FC เนาะขายที่นะครับทุกคน
ขายหมดไหม เหลือนิดหนึ่งก็เอาไปตลาด หรือว่า
นี่ยังเนี่ย ผักกาดดอกบ่ มาจะถุงยักบาท
เออไปเลาะมาจอดเลยนี่10 บาทแล้วนี่
10 บาท
เออไปลวกไปอะไรน่ะ10 บาท10 บาท
อันนี้คณะ
นี่ก็10 บาทบ่
เอาไปลวก
อันนี้
ไปผัด
มัดละ10 บาท
ครับผม
ลวกนี่หวานเด้อมันธรรมชาติ
เอา
หวาน
สักสองมัดไหม
มาเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ หวานนะ อันนี้ปลอดสารพิษเขาปลูก
อ๋อปลูกสารพิษนะครับ
กระหล่ำก็เหลือบอก ก็ ทำไมไม่
ค่อยก็
ช่วยกัน ไม่เอาผักเลยคะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดอะไรขึ้นขายผักช่วยลูกค่ะ มัดละ10 บาท10 บาทขาดตัวค่ะ
10 บาทใหญ่
ซื้อ50 บาทแถมหนึ่งมัด
10 บาท10 บาท
10 บาท
ด้านหน้า
หน่อยค่ะ
สองมือโขก
เลยนะคะ
สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา
จ้า
จกเงิน10 บาท
ช่วยด้วยซื้อของช่วยด้วยนะคะ
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วยซื้อผักด้วยนะคะ
ซื้อผักนะครับทุกคนวันนี้
เร็วๆช่วยหน่อยช่วยด้วยช่วย ด้วยนะคะ
พ่อค้าเพิ่นมาจะใส่นี่พ่อค้านี่แม่คำใส่เพิ่นอยู่ใส่ดิ
ช่วยซื้อผัก นะ
กำละ10 บาทนะฮะผัก
ขายผัก
10 บาท
10 บาท
กวางตุ้ง
10 บาทค่ะอู้
10 บาทเร็ว10 บาท
ตัวเองไม่ได้เอาคลิปเลยเนาะ
เอาไว้กินกับส้มตำไงยายไม่เอาเหรอ
แล้วอะไรอีกอยู่ข้างล่างอะไรอีก
กำลังครับ
ไม่มีอะไรอีกอ่ะ
เดี๋ยวกลางวันพี่หนูนาเขาก็ตาม
มีมะเขือพวงบอก
โอ้นั่นมันบัก
เออมีครับมี
โอ
แตงโม
้
นี่ครับ
อันนี้ขายยังไงมะเขือพวง
10 บาท
เอา อันนี้คือเอาเงินมาเอาของไปวิธีการ
มะเขือพวง 10
เอ้า
ขาย
บาท
5 บาทจะได้พ่อค้ามะเขือพวง้
โอ
แม่
เอา
ละ5 บาทพี่
มา
5 บาท
ห้อง
โอ้
บอกโอ้
อ้าวต่อ5 บาท
5 บาท
โอ้
โอ้
พี่มานา
5 บาท
เดี๋ยว
ต่อก็ได้พ่อค้าใจดีมากเลย
ซื้อเยอะ
อย่าไปต่อ
ขอ
ซื้อเยอะแล้ว
โอ้
ขอสัมภาษณ์อันไหนครับ
ซื้อเยอะ
ซื้อ
ที่เขาต่อราคา
เขาซื้อไปกินแตงโมเขายังไม่โต
อันนี้ต่อได้5 บาท
ครับ
จ้ะ
เขาขาย 10 ต่อ
ค่ะ
10 ต่อ 5 พ่อค้าใจดีนะคะ
5 อันนี้พวกนี้อะไรต่อไหม
โอ้ต่อ5 บาท
อันนี้ไม่ต่อ
ก็
ให้
โอ้
ลูกชายแม่
ด้วย
อันนี้ราคาเต็ม10 บาท10บาท
คำสานี่แหละลูกฮักเนาะ
อันนี้คือซื้ออะไรมาจากไหนนี่ทำไมเยอะแยะเลย
10 บาท 10 บาทค่ะ อันนี้มันหลุดค่ะ
เดี๋ยวซื้ออันนี้เมื่อกี้ซื้อจากลุงต้อย
อ๋อ
จ้า
อันนี้ก็
ก็มีกุ้งมีอะไร
นี่แหละเอาไว้กิน
อร่อยอร่อยนี่แหละกวางตุ้ง
เด้อ
คือ
มันเป็นแขนงของมัน
ทุกอย่างที่ซื้อ
ไม่
นั่นน่ะ
นี่คือต่อราคาหมดเลย
กวางตุ้งปลอดสารด้วยพี่เฟื่อง
แม่ก็ไม่มีผัก
โอ้โห
ได้บ้างไม่ได้บ้างได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เอา
อ่ะ
พี่มนาซื้อผักไปลวกเหรอ
แม่
ยายสมอนชอบกินผักใส่น้ำมันหอย
เป็นบุคคลแรกที่ต่อราคาได้หมดเลย
ไปไหมตอนนี้
ทุกอย่างที่เขาซื้อเขาต่อราคาหมดเลยครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว อันนี้ตอบมาละ
อ้าวงานรีบ
เออ
นี่
เอารีบ
เกิดการ
ฮะ
ถ่าย
ลำเอียง
ลืมเก็บอันนี้ใส่แกงหน่อไม้ด้วยเด้อ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
แต่แกงน้ำมันยาแซ่บใช่ไหมเออ
เออบาทเหมือนกัน
แต่ไม่ต้องใส่เยอะนะ
เออไม่มีลำเอียง
ครับครับ
ใส่พอดีพอดีอ่ะ
ไม่มีลำเอียง
ครับผมโอ้พ่อค้าหมดพอดีครับทุกคนมาจอดตรงนี้
เพื่อทุกคนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ้า เห ลือถุงหนึ่งเหลือถุงหนึ่งในโพธิเหลือถุงหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย ช่วยพ่อค้าหน่อย
ยังไม่หมดยังเหลืออันนี้ด้วยเนี่ย
10 บาทเอง
เอาไปทำสุกี้
เอาเหมาให้หน่อย
นะคะ
เนี่ยในโพธิเหลือ10 บาทเนี่ยเอาไปทำกินเนี่ย
ขายตลาดไม่หมดนะคะช่วยด้วยช่วยด้วย
เหมาหน่อย
เอาดิ
เวอร์มาซื้อผักค่ะ
มัดละ10 บาทเอง
เขาขายอยู่ที่ไหน
ฮะดังแล้วช่วยด้วยเอาเจ้าก็เห็นบอก
เขาเก็บที่ไหนเขาปลูกที่ไหน
โอ้เขาไปอยู่บ้านแม่คำสายแล้วเขาปลูกค่ะ
มีอะไรมาขายก็ขายหมดฮะ
อ๋อ
นั่นแหละถึงว่าช่วยด้วยช่วยด้วยยูทูบเบอร์
รู้สึกว่าพ่อค้าก็รู้จักคำนี้ด้วยนะเนี่ย
รู้จักสิดังจะตายคำนี้นะ
ต้องดังเขาดูทุกวันนะคะโพธิ
เอาเหรอ โอ้รู้จักอยู่ใช่ไหมคำนี้มาจากไหน
ไม่ เขาดูแปลงผักทุกวัน
เอา
เขาดูแปลงผักทุกวันก็เลยบอกให้ช่วยด้วย
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับทุกคน เอาละครับเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนหนัก
ก็มีกระลำ
<laughs> นี่ได้เยอะเลยนะครับทุกคนผักวันนี้
ฮะ
นะ
โอ้มีกระหล่ำ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
โอ้ กระลำกระลำค่ะ